โรงเรียนเสม็ดจวนวิทยาคมเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครศรีธรรมราช เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 340 คน มีข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 22 คน โดยมีนางสุจิรารัตนบุรี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเสม็ดจวนวิทยาคม และนายวรากรเดชพรหม ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนเสม็ดจวนวิทยาคม ผลการดำเนินงานการประเมินโรงเรียนเสม็ดจวนวิทยาคม ตามหลักการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว จำนวน 4 ด้าน ซึ่งจะขอนำเสนอแต่ละด้านให้ท่านได้ทราบดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนเสม็ดจวนวิทยาคม ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลกุแระ อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นแหล่งชุมชน ตั้งอยู่ในชนบท ประชากรส่วนใหญ่ทำการเกษตร บริเวณใกล้เคียงโดยรอบของโรงเรียนมีหน่วยงานและสถานที่ เช่น วัดเสม็ดจวน วัดภูเขาดิน มีหน่วยงานราชการและหน่วยงานภาครัฐ เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลกุแระ เป็นต้น โรงเรียนเสม็ดจวนวิทยาคม มีบรรยากาศร่มรื่น สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย ปลอดภัย สวยงาม น่าอยู่ เอื้อต่อการเรียนรู้ ครูและนักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน บุคลากรในโรงเรียน มีสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน ผู้บริหารใช้หลักธรรมาภิบาลเพื่อให้ครูทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข โรงเรียนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อครอบครัวและชุมชนใกล้เคียง มีการจัดการเรียนการสอน การพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และการพัฒนาด้านต่างๆของนักเรียนเป็นอย่างยิ่ง โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงสภาพแวดล้อมอาคารสถานที่ ประกอบด้วย สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้พร้อมสมบูรณ์มากที่สุด มีห้องเรียนห้องปฏิบัติการต่างๆ ห้องประชุม โรงอาหาร ห้องน้ำห้องส้วมที่สะอาดเพียงพอ นอกจากนี้ โรงเรียนเสม็ดจวนวิทยาคม ยังได้อาศัยสภาพแวดล้อม บริเวณอาคารสถานที่ เป็นนโยบายในการพัฒนาจิตใจของบุคลากรทุกฝ่าย ด้วยการแบ่งพื้นที่รับผิดชอบ ดูแล เพื่อฝึกความรับผิดชอบ การเสียสละ การให้ความร่วมมือต่อกัน โรงเรียนเสม็ดจวนวิทยาคม ได้มีการจัดประชุมวางแผนดำเนินโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง โดยได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และบรรจุโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมที่พึงประสงค์ ลงในแผนปฏิบัติการ โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ รักษาวัฒนธรรม ประเพณีไทยอันงดงาม มีศีลธรรม รักษาความซื่อสัตย์ หวังดีต่อผู้อื่น เผื่อแผ่ และแบ่งปัน มีความเข้มแข็ง ทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่ยอมแพ้ต่ออำนาจฝ่ายต่ำหรือกิเลส มีความละอาย เกรงกลัวต่อบาป ตามหลักของศาสนา คำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมและของชาติมากกว่าผลประโยชน์ของตนเอง โรงเรียนเสม็ดจวนวิทยาคม มีการสำรวจปัญหา สาเหตุ และระดมความคิดของกลุ่มบุคคลแต่ละกลุ่ม ได้แก่ ผู้บริหาร ครู และกลุ่มนักเรียน เพื่อค้นหาคุณธรรม อัตลักษณ์ ซึ่งประกอบด้วย คุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียน และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของผู้บริหาร ครูและนักเรียน เพื่อมุ่งแก้ไขประเด็นปัญหาที่กลุ่มได้ค้นพบ โดยจัดประชุมระดมความคิดนำคุณธรรมเป้าหมาย และความประพฤติบ่งชี้เชิงบวกของทั้ง3ฝ่ายมาพิจารณาร่วมกัน จัดทำตารางคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน เพื่อให้แต่ละกลุ่มรับรู้ว่าต้องปฏิบัติตนอย่างไร ในแต่ละด้านตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน 4 ประการ คือ ความมีวินัย มีมารยาทไทย ความรับผิดชอบ และจิตอาสา โดยมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารในทุกรูปแบบ ทั้งสื่อสิ่งพิมพ์ และสื่อสังคมออนไลน์ เช่น ช่องทาง Facebook Fanpage โรงเรียนเสม็ดจวนวิทยาคม มีการสร้างเครือข่ายทั้งภายในโรงเรียน และระหว่างโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายของโรงเรียนมัธยม ในอำเภอทุ่งใหญ่ รวมถึงสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนาในชุมชน วัดเสม็ดจวน และวัดภูเขาดิน โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาต้นแบบ ส่งเสริมครูดีไม่มีอบายมุข จังหวัดนครศรีธรรมราช ระดับดีเด่น ได้รับการยอมรับและยกย่องเชิดชูเกียรติ ผ่านการประเมินรับรองคุณภาพ และยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพท.ระดับ1ดาว และ2ดาว ด้านที่2 ด้านผู้บริหาร นางสุจิรารัตนบุรี ผู้อำนวยการโรงเรียนเสม็ดจวนวิทยาคม มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ กรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพท.โดยได้ขับเคลื่อนบริหารงาน กำกับติดตาม ผลงานด้านการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท.มีกระบวนการนิเทศติดตามดำเนินงานผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม เป็นไปตามคู่มือแนวทางปฏิบัติโรงเรียนคุณธรรมสพท.ได้รับความพึงพอใจจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน จนได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ด้านการบริหารสถานศึกษา ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา และรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูดีพลังแห่งแผ่นดิน รางวัลคุรุคุณธรรมรุ่นที่ 4 ประจำปี 2567 ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ด้านที่ 3 ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนเสม็ดจวนวิทยาคม ทุกคนมีความรู้ ความเข้าใจ คุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีการบูรณาการคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เชื่อมโยงสู่เนื้อหาสาระในรายวิชาที่สอน รวมทั้งการปฏิบัติจริงผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น การทำงานกลุ่ม การทำโครงงาน การศึกษาค้นคว้า ตามความสนใจ การมีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติจริง มีการสร้างเครือข่ายครูภายในโรงเรียนและครูโรงเรียนอื่น ครูมีความสามารถในการเป็นวิทยากรให้ความรู้ ด้านคุณธรรมได้ ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ และเป็นแบบอย่างที่ดี โดยครูธีรยุทธศรีสงฆ์ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ประเภทครูผู้สอน และรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ประเภท ด้านการจัดการเรียนการสอน ครูจิราพรจันชุม ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ระดับคุณภาพดีมาก ประเภทครูผู้สอน ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนเสม็ดจวนวิทยาคม มีความรู้ความเข้าใจ คุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิด ของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน มุ่งเน้นความมีวินัย มีมารยาทไทย มีความรับผิดชอบและจิตอาสา โดยลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ได้ดีขึ้น โดยไม่ต้องออกคำสั่ง นักเรียนเป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับรางวัลทั้งภายในและภายนอก คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนเสม็ดจวนวิทยาคม มีความมุ่งมั่น มุ่งหวัง ที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ พร้อมเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้เสริมสร้างนักเรียน บุคลากร และชุมชน ให้เป็นบุคคลที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ นักเรียนโรงเรียนเสม็ดจวนวิทยาคม ได้รับรางวัลที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรม จริยธรรม สามารถขยายผลของกิจกรรมออกเป็นคุณธรรมอัตลักษณ์ประจำโรงเรียน หรือนำไปสู่จริยธรรมที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยมีรางวัลดังนี้ 1. เด็กหญิงพรทิวาสองทอง ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครศรีธรรมราช และได้รับรางวัลเหรียญทอง ลำดับที่ 5 ระดับสพฐภาคใต้ การแข่งขัน PISA Gamification Challenge Thailand 2024 สอดคล้องตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ด้านความรับผิดชอบ และด้านความมีวินัย 2. เด็กชายภูตะวันบุญเรืองฤทธิ์ รางวัลเหรียญทองแดง ชนิดกีฬายูโด รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 40 กิโลกรัม อายุไม่เกิน 15 ปี การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 สอดคล้องตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ด้านความรับผิดชอบ และด้านความมีวินัย 3. นายเกียรติกมลหนูเขียว รางวัลเหรียญทองแดง ชนิดกีฬาคูราด ประเภทบุคคลชาย รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 66 กิโลกรัม การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ 40 สอดคล้องตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ด้านความรับผิดชอบ และด้านความมีวินัย 4. เด็กชายอรินชัยหลานไทย รางวัลเหรียญเงินประเภท ทาชิวาซารุ่นน้ำหนักไม่เกิน 52 กิโลกรัม บุคคลชายอายุ 14-15 ปี การแข่งขันกีฬายูยิตสูชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี 2568 สอดคล้องตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ด้านความรับผิดชอบ และด้านความมีวินัย